ค่ะพอกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สร้างเก่า พะเนียดขึ้นคือเก่าล่ะค่ะ พะเนียดนกเขาชะวาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนี่มีแต่นกเขาชะวาเนาะค่ะหลาย นกเขาใหญ่มันสิอยู่ทงหน้าเนาะค่ะเนาะ หมานี่คือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะ ติดแล้ว นี่ตัวที่เจ็ดแล้วเนาะค่ะ นกเขาจะว่าตัวนี้ได้หมานี่ลีขึ้นเมื่อได้ได้เมื่อนั้นเนาะค่ะ ตัวที่เจ็ดแล้ว นี่ค่ะ เอาขึ้นเมื่อหันได้นี่ค่ะขึ้นบ่ทันในพ่อสิบนาที ติดเลย โอ้คือตัวใหญ่ดีแต่พ่อ
มันมัน
อืม นี่นะคะ พะเนียดคำพันพันเนียดนกเขานะคะ นกเขาชะว่า ขึ้นมือได้ได้มือนั่นนะคะ นกกระหมานพะเนียดกระหมาน
ต่ออยู่ เกี่ยวเลย มันมัน
เออพุ่นน่ะ โอ้เต็มมือขนาดเลยตัวบักใหญ่
ลอยศพเลย อันนี้ลอยศพ
<laughs> เออพะเนียดร้อยศพว่าซั่น นี่เอามา เอาขึ้นมือได้ได้มือนั่นเนาะค่ะ มานี่ลิ นี่ล่ะอยู่กกแค่ข้างบ้านคือเก่านี่ล่ะค่ะ มือนั่นกกแค่หน้าบ้านมือนี้กกแค่อยู่หลังบ้านนะคะเนาะ โอ้โห สาวก็เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะเนาะ <laughs> วนไปวนมาอยู่
มันมัน ตัวที่สอง
อืม
ของมือนี้
นั่นแหละ ได้ซุมือจนบ่มีกรงสิห้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็นกไม้ นกเขาจะว่าได้มือนั่นเนาะค่ะ
ขันแล้ว
ขันเป็นแล้วเสียงใหญ่ดีละ
เป็นข้อต่อแล้ว
นี่นะคะ โอ้ตัวใหญ่ดี
งามดีของตัว
เออ หากรงใส่ได้ใส่เนาะบัดนี้เนาะคือ ได้หมดแล้วเนาะนี่
ไล่จอดข้อมับเลย
อืม นี่เนาะค่ะ เทิงเทปูนเทิงต่อนกเนาะค่ะ เทปูนหน้าบ้าน รอบข้างในเนาะค่ะนะ
สร้างมาเฮ็ดที่ไหนกันมา
<laughs> นี่นะคะ เทปูนพร้อมต่อนกพร้อมเนาะค่ะเนาะเบิ้งเพิ่นสิเอาไปใส่กรงใดเด้อบาดนี้เด้อ ได้ซุมื้อหลายก็ได้ ค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ